มากกว่าสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ กับสุดยอดยนตรกรรมขนาดเล็กที่เปลี่ยนทุกเส้นทางให้กลายเป็นประสบการณ์ วี ไอ พี อย่างแท้จริง วันนี้เราขอแนะนำ สองพันยี่สิบห้า Hyundai Mini Bus สีแดงเพลิงแห่งพลังและความสง่างาม ภายในโชว์รูมระดับลักชัวรี่ที่พื้นขาวสะอาดราวกระจกแก้วสะท้อนทุกประกายไฟเลดแสงไฟจากเพดานคริสตัลเปล่งประกายระยิบระยับ ทอดตัวลงบนผิวสีแดงสดของมินิบัสรุ่นนี้อย่างสมบูรณ์แบบ แสงสะท้อนนั้นบ่งบอกถึงความพิถีพิถันในทุกดีไซน์ เส้นสายที่โค้งมนลื่นไหลอย่างศิลปะ เมื่อคุณมองจากมุมด้านหน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงโครเมียมส่องแสงราวกับอัญมณี โลโก้ฮุนไดประดับอย่างสง่างามตรงกลางพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ทุกเส้นสายของตัวถังสีแดงถูกออกแบบอย่างละเอียดเพื่อให้สะท้อนแสงได้ในทุกมุมมอง แสงจากไฟโชว์รูมสะท้อนราวกับกระจกเงา ความเงางามระดับอัลตร้า เอช ดี ช่วยขับให้ตัวรถดูราวกับหลุดออกมาจากโลกอนาคต มุมด้านข้างเผยให้เห็นเส้นสายแห่งพลัง จากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่โครงสร้างแข็งแรงแต่สง่างามเสริมด้วยซุ้มล้อที่โค้งมนรับกับตัวถังอย่างลงตัว ด้านข้างยังตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมวิ่งขนานกับแนวกระจกให้ความรู้สึกพรีเมียมรอบคัน เมื่อมองจากด้านหลังคุณจะสัมผัสได้ถึงเอกลักษณ์ของฮุนไดอย่างแท้จริง ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ full แอล อี ดี เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งราวกับสายแสงที่ล่องไหลในยามค่ำคืน โลโก้ฮุนไดสลักกลางประตูหลังสะท้อนแสงไฟโชว์รูมอย่างสง่างาม ทุกมุมมองคือความสมบูรณ์แบบในระดับโชว์รูม แปด เค ประตูบานเลื่อนอัตโนมัติเปิดออกอย่างนุ่มนวล เผยให้เห็นภายในสุดหรูหรา เบาะหนังแท้คุณภาพสูงสีเบจครีมที่เข้ากับบรรยากาศ วี ไอ พี อย่างลงตัว แผงควบคุมแบบดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อมจอสัมผัสกลางคอนโซลให้ความรู้สึกแห่งเทคโนโลยีอนาคต ระบบไฟภายใน ambient light สีทองอบอุ่นค่อยๆเปล่งแสงรอบห้องโดยสาร ทุกจุดถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางที่สบาย หรูและเงียบสงบ เสียงรบกวนภายนอกถูกตัดออกอย่างสิ้นเชิง คุณจะได้สัมผัสเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลและนิ่งราวกับกำลังลอยอยู่บนคลื่นแห่งความสบาย เบาะแต่ละตัวปรับเอนได้อย่างอิสระ พร้อมระบบทำความเย็นและความร้อนในตัวสำหรับผู้โดยสาร วี ไอ พี ด้านหลังยังมีจอภาพส่วนตัวและพอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี-C สำหรับอุปกรณ์พกพาทุกชนิด เสียงดนตรีจากลำโพงพรีเมียมระบบรอบทิศทาง เติมเต็มอารมณ์แห่งการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตำแหน่งใดในรถ ทุกจุดคือเวทีแห่งเสียงระดับ Hi-Res Audio พวงมาลัยหนังแท้ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ฮุนไดเรืองแสงในตอนกลางคืน มาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วนด้วยกราฟิกเคลื่อนไหว แผงคอนโซลใช้วัสดุแบบ soft touch ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและนุ่มนวล ทุก detail ในรถรุ่นนี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Luxury in Motion คือความหรูหราที่เคลื่อนไหวได้ ความสมบูรณ์แบบที่สัมผัสได้ในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Hyundai Mini Bus มาพร้อมเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงที่ทั้งประหยัดและทรงพลัง ระบบเกียร์อัตโนมัติรุ่นใหม่ทำงานเรียบเนียนเหมือนสายน้ำ ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัจฉริยะ Smart Suspension ช่วยให้รถนิ่งในทุกสภาพถนน ความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่น มาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนการชน และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกปลอดภัยในทุกการเดินทาง และที่สำคัญที่สุด ความหรูหรานี้ไม่ได้มีไว้แค่ให้มอง แต่มีไว้ให้สัมผัส ฮุนไดมินิบัสรุ่นนี้คือการรวมกันของความงามทางศิลปะและวิศวกรรมระดับโลก ทุกมุมมองทุกเส้นสายทุกแสงเงาล้วนถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนตัวตนของผู้นำ เมื่อคุณยืนอยู่ในโชว์รูมแห่งนี้ แสงไฟสะท้อนบนพื้นหินอ่อนสีขาว ตัวรถสีแดงสดสะท้อนราวอัญมณีในแสงแดดอ่อนๆ มันไม่ใช่แค่รอถอ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ ฮุนไดมินิบัส สองพันยี่สิบห้า ความหรูหราที่คุณสัมผัสได้ สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการเพียงการเดินทาง แต่ต้องการความภูมิฐานในทุกก้าวย่าง นี่คือฮุนได และนี่คือความหมายของคำว่า วี ไอ พี Experience ขอบคุณที่รับชมและยินดีต้อนรับสู่อนาคตแห่งความหรูหราฮุนได สองพันยี่สิบห้า มินิบัสสีแดง ความงดงามที่เหนือกาลเวลามากกว่าสวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ กับสุดยอดยนตรกรรมขนาดเล็กที่เปลี่ยนทุกเส้นทางให้กลายเป็นประสบการณ์ วี ไอ พี อย่างแท้จริง วันนี้เราขอแนะนำ สองพันยี่สิบห้า Hyundai Mini Bus สีแดงเพลิงแห่งพลังและความสง่างาม ภายในโชว์รูมระดับลักชัวรี่ที่พื้นขาวสะอาดราวกระจกแก้วสะท้อนทุกประกายไฟเลดแสงไฟจากเพดานคริสตัลเปล่งประกายระยิบระยับ ทอดตัวลงบนผิวสีแดงสดของมินิบัสรุ่นนี้อย่างสมบูรณ์แบบ แสงสะท้อนนั้นบ่งบอกถึงความพิถีพิถันในทุกดีไซน์ เส้นสายที่โค้งมนลื่นไหลอย่างศิลปะ เมื่อคุณมองจากมุมด้านหน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงโครเมียมส่องแสงราวกับอัญมณี โลโก้ฮุนไดประดับอย่างสง่างามตรงกลางพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ทุกเส้นสายของตัวถังสีแดงถูกออกแบบอย่างละเอียดเพื่อให้สะท้อนแสงได้ในทุกมุมมอง แสงจากไฟโชว์รูมสะท้อนราวกับกระจกเงา ความเงางามระดับอัลตร้า เอช ดี ช่วยขับให้ตัวรถดูราวกับหลุดออกมาจากโลกอนาคต มุมด้านข้างเผยให้เห็นเส้นสายแห่งพลัง จากด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่โครงสร้างแข็งแรงแต่สง่างามเสริมด้วยซุ้มล้อที่โค้งมนรับกับตัวถังอย่างลงตัว ด้านข้างยังตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมวิ่งขนานกับแนวกระจกให้ความรู้สึกพรีเมียมรอบคัน เมื่อมองจากด้านหลังคุณจะสัมผัสได้ถึงเอกลักษณ์ของฮุนไดอย่างแท้จริง ไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบ full แอล อี ดี เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งราวกับสายแสงที่ล่องไหลในยามค่ำคืน โลโก้ฮุนไดสลักกลางประตูหลังสะท้อนแสงไฟโชว์รูมอย่างสง่างาม ทุกมุมมองคือความสมบูรณ์แบบในระดับโชว์รูม แปด เค ประตูบานเลื่อนอัตโนมัติเปิดออกอย่างนุ่มนวล เผยให้เห็นภายในสุดหรูหรา เบาะหนังแท้คุณภาพสูงสีเบจครีมที่เข้ากับบรรยากาศ วี ไอ พี อย่างลงตัว แผงควบคุมแบบดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อมจอสัมผัสกลางคอนโซลให้ความรู้สึกแห่งเทคโนโลยีอนาคต ระบบไฟภายใน ambient light สีทองอบอุ่นค่อยๆ เปล่งแสงรอบห้องโดยสาร ทุกจุดถูกออกแบบให้รองรับการเดินทางที่สบาย หรูและเงียบสงบ เสียงรบกวนภายนอกถูกตัดออกอย่างสิ้นเชิง คุณจะได้สัมผัสเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลและนิ่งราวกับกำลังลอยอยู่บนคลื่นแห่งความสบาย เบาะแต่ละตัวปรับเอนได้อย่างอิสระ พร้อมระบบทำความเย็นและความร้อนในตัว สำหรับผู้โดยสาร วี ไอ พี ด้านหลังยังมีจอภาพส่วนตัวและพอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี-C สำหรับอุปกรณ์พกพาทุกชนิด เสียงดนตรีจากลำโพงพรีเมียมระบบรอบทิศทาง เติมเต็มอารมณ์แห่งการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตำแหน่งใดในรถ ทุกจุดคือเวทีแห่งเสียงระดับ Hi-Res Audio พวงมาลัยหนังแท้ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ฮุนไดเรืองแสงในตอนกลางคืน มาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วนด้วยกราฟิกเคลื่อนไหว แผงคอนโซลใช้วัสดุแบบ soft touch ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและนุ่มนวล ทุก